ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit นะครับ วันนี้ผมก็มี ไอ ดี มาแจกสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ผมจะแจกในช่องนี้นะครับ รหัสจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ดูให้จบนะครับ ถ้าดูไม่จบพลาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวของสั้นๆให้ดูในคลิปนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ โอเคครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็จะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ แล้วก็ในทางหมัดนะครับ จะเป็นหมัดเล็กโต วี สอง นะครับ แล้วก็หมัดแมวนะครับ ค่าหัว สองจุดห้า ล้านเมลีนะครับ ผลตื่นพระ แล้วก็ฮาคิสังเกต วี สอง ตันแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลงแจกและหา ไอ ดี มาแจกให้ทุกวันนะครับสำหรับเกม Blox fruit นะครับ ใครได้ ไอ ดี นี้ไปก็รายงานตัวด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนได้นะครับเดี๋ยวเขาหาว่าผมแจกไม่จริงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแจกให้ทุกวันนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ